สวัสดีค่ะ วันนี้นำมาชวนคุยเกี่ยวกับการเลือกทานอาหารนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเราจะเลือกทานอาหารเนี่ยคะจริงๆแล้วเราควรจะเลือกทานอาหาร เฉพาะ สำหรับนำนะคะ จะเป็นเฉพาะในช่วงเวลาที่เราหิวเท่านั้นนะคะ คือตอนนี้นำเลิกที่จะต้องกินอะไรเป็นจำนวน 3 มื้อต่อวัน หรือทุกมื้อเช้ามื้อกลางวันอะไรก็ตามแต่นะคะ ตอนนี้นำพึ่งลดการรับประทานอาหารจาก 2 มื้อต่อวันเนี่ยเป็นเหลือ 1 มื้อต่อวันนำทานอาหาร 2 มื้อต่อวันนะคะ มาตั้งแต่ช่วงที่นำฝึกโยคะช่วงฝึกโยคะประมาณ 7 ปี 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยนำจะทาน 2 มื้อต่อวันนะคะ แล้วก็มีมาช่วงนี้ค่ะ ช่วงสัก 3 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ประมาณต้นปีนี้ต้นปี 67 นำจะเหลือ 1 มื้อต่อวัน เพราะว่าเวลาที่นำฝึกโยคะเนี่ยคราวนี้นำกลับมีความคิดว่า นำแน่นท้องมากๆเลยเวลาที่ฝึกมันจะแน่นมันจะอึดอัดตัว การทานอาหารของนำเนี่ยจะเหลือ 1 มื้อต่อวันไปโดยปริยายนะคะ ก็จะมีช่วงนี้ค่ะที่ทาน 1 มื้อต่อวัน คราวนี้ข้อดีของสิ่งที่นำเหลือ 1 มื้อต่อวัน คือนำจะสามารถใช้เวลาไปทำอย่างอื่นได้มากกว่าการใช้เวลามาเตรียมอาหารในการกิน หรือใช้เวลาในการกินอาหาร เราลองดูนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะอยากทำอย่างอื่นมากกว่า เช่นนำอยากที่จะฝึก โยคะ หรือว่าอยากมี activity อื่นๆ อยากวิ่งออกกำลังกาย หรืออยากออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่มันไม่แน่นท้องทำให้นำหาสิ่งที่นำจะต้องทาน แล้วมันแน่นตัวแน่นท้องนำลดลงนำก็เลยลดการกินเหลือ 1 มื้อต่อวันไปโดยปริยายนะคะ ลองดูกันค่ะ ว่าเราชอบแบบไหนแต่นำมองนะคะว่าการยิ่งทานอาหารน้อยลงเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยใช้พลังงานหรือว่ากระเพาะอาหารที่เราต้องทำงานเนี่ยใช้น้อยลงนะคะ ใช้พลังงานที่จะมาย่อยอาหารหรือว่ามาทำอะไรที่เกี่ยวกับอย่างเงี้ยค่ะน้อยลง คราวนี้เวลาที่เราทานอาหาร 1 มื้อต่อวันนะคะ อย่างเช่นนะคะ หรือ 2 มื้อต่อวันของนำก็แล้วแต่นำไม่ทานปริมาณเยอะ แต่นำจะทานอาหารที่มีคุณภาพเท่ากับที่ร่างกายเราต้องการ คุณภาพเท่ากับที่ร่างกายเราต้องการคือโปรตีนวิตามินเกลือแร่นะคะ ให้เหมาะสมให้เพียงพอจริงๆ โดยส่วนใหญ่นำเน้นโปรตีนด้วยซ้ำนำอาจจะยังทานไข่นะคะนำทานไข่ ต่อวันเนี่ยปริมาณเยอะมากค่ะ บางทีก็1ลูก 2 ลูก 3 ลูก 4 ลูกนะคะ อย่างเมื่อกี้ทานก๋วยเตี๋ยวไปก๋วยเตี๋ยวนี่นำก็ใส่ไข่มะตูม 4 ลูกแบบนี้ค่ะ คือใน 1 มื้อนำทานเต็มแน่นแล้วก็จบไปเลย 1 มื้อ เพราะนำคิดตอนนี้ว่านำไม่ต้องเสียเวลามาทานมื้อที่ 2 มื้อที่ 3 ต่อวัน เราลองค่อยๆ ปรับตัวดูค่ะ เพราะนำมองว่าเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ย การ ที่เราจะต้องเอาไปใช้เติบโตต่างๆของร่างกายมันไม่มีแล้วมันมีแต่เรื่องที่เราจะต้องใช้ในการซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอและสิ่งที่จะใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะก็คือโปรตีนดังนั้นสิ่งที่นำยังทานอยู่และไม่ขาดเลยแน่ๆถึง1มื้อก็คือโปรตีนในปริมาณมากด้วยในมื้ออย่างเมื่อวานนะคะไม่ได้ทานอาหารที่เป็น โปรตีนหลักๆนำก็ทานถั่วในตอนเย็นด้วยซ้ำนะคะไม่ได้ทานอาหารมื้อหลักเลยทั้งวันทานกาแฟทานขนมจุกจิกจุกจิกนะคะซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้สารอาหารแล้วก็ไม่ได้ทานอะไรหนักมากนำก็ไปทานถั่วในตอนเย็นทานมันนึ่งในตอนเย็นแบบนี้ค่ะเลือกทานแบบนี้เพราะบางทีเนี่ยใน activity ของเรามันพอดี activity ของนำมันเกิดเป็นอะไรที่ มันต้องใช้ร่างกายในการออกกำลังกายในการวิ่งในการเดินเร็วหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้นำไม่สามารถแน่นท้องได้นำเลยต้องเลือกว่านำไม่สามารถทานอะไรที่มันสามมื้อหนักๆได้มันจะแน่นท้องมากอย่างเงี้ยค่ะลองดูนะคะหลายๆอย่างในตัวเราถ้าเราลองเปลี่ยนดูเราลองปรับเปลี่ยนหลายๆแบบค่ะแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆสิ่งเนี้ยมันก็อาจจะดีกับฉันก็ได้จริงๆตอนที่นำลดการทานอาหารเนี่ยให้เหลือ2มื้อต่อวันในตอนนั้นคนรอบข้างนำก็มองว่าแปลกแล้วนี่นำยังไม่ได้บอกว่านี่ฉันเหลือ1มื้อต่อวันยิ่งแปลกใหญ่ใช่ไหมคะแต่เราจะรู้ตัวเราเองว่าหิวหรือไม่หิวเพราะหลังๆเนี่ยนำใช้เซนส์นำในการตัดสินใจว่าไม่หิวไม่หิวก็ยังไม่กินพอไม่หิวก็ยังไม่กินบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเหลือ1มื้อสักอย่างนั้นเพราะนำเป็นคนชอบทานผลไม้จุกจิกแบบนี้ค่ะพอใจมันบอกว่าไม่หิวนำก็ไม่กินแล้วกันทำตามใจตัวเอง ฟังเสียงของตัวเองว่าตัวเองตอนนี้ยังไม่หิวแบบนี้ค่ะลองดูนะคะหลายๆอย่างเวลาจะค้นพบว่าเฮ้ยจริงๆเรามีศักยภาพในการทำด้านอื่นๆอะไรอีกตั้งเยอะแยะแล้วเวลาเราที่เราไม่เสียเวลาในการทานอาหารไปเยอะๆเนี่ยเรายังทำเรื่องอื่นๆได้ดีอีกตั้งเยอะพอมาทานอาหารแล้วมันจะจุกมันจะแน่นท้องลองดูค่ะลองดูหลายๆแบบแล้วลองคุยกันดูว่าเรากินอะไรแล้วเป็นยังไงแต่ที่สำคัญเลยนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองปวดท้องอย่าให้รู้สึกว่าต้องปวดต้องอดต้องรู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยในการทำอะไรก็ตามนะคะอ้างอิงจากความสุขอ้างอิงจากเซนส์จากความรู้สึกเราว่าเฮ้ยใช่ฉันทำแบบนี้ฉันชอบฉันสบายใจแล้วตัวเราเนี่ยแหละค่ะเขาจะเป็นตัวหลักในการค่อยๆปรับในแต่ละสิ่งละอย่างในรอบๆร่างกายเราเองลองดูนะคะเราปรับเราเปลี่ยนในเรื่องที่มันพัฒนาร่างกายเราขึ้นเรื่อยๆนะคะ